วันนี้หน่องนับได้นะคะ ห้าสิบห้าต้นค่ะ เป็นไงคะเจ็ดวันที่ผ่านมาเขามีต้นมะกรูดนะคะในกระถางนี้นะคะ เกิดมาอีกจำนวนยี่สิบสองต้นสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะก็จะมาชวนเพื่อนๆ เอ่อปลูกมะกรูดอีกแล้วค่ะนี่นะคะ หน่องแช่เมล็ดเอาไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะจะสังเกตว่าจะมีเมล็ดที่จมนะคะแล้วก็ลอย หน่องคาดว่าเมล็ดที่เขาลอยอ่ะมันมันเบาไม่มีน้ำหนักนะคะ น่าจะไม่ค่อยสมบูรณ์แต่หน่องจะลงทั้งหมดน่ะ ไปในกระถางนี้เลยนะคะ วิธีการนี้ก็จะเป็นขั้นตอนเดียวก็คือแช่น้ำนะคะที่เมล็ดมะกรูดนะคะหนึ่งหนึ่งคืนแล้วก็เอ่อ เรียกว่าเอามาลงดินเลยนะคะ ครั้งก่อนนั้นที่หน่องให้เพื่อนๆดูการเพาะมะกรูดก็จะเป็นวิธีที่เรานำเมล็ดนะคะมีทั้งแบบ แกะ เอ่อแกะเปลือกเนาะเปลือกของเขานะคะ ที่เราแกะออกนะคะกับไม่แกะ เอ่อในรอบที่แล้วเมล็ดที่ไม่ไม่ได้แกะเปลือกนะคะไอตัวเปลือกของของเขาเนี่ยตรงเนี้ย เขาขึ้นไวกว่าอันที่แกะ ในรอบแรกเลยเนี่ยที่หน่องเพาะเองนะคะหน่องหน่องทำทั้งแกะและไม่แกะเปลือกนะแล้วในครั้งนั้นเนี่ย ก็ ผลสรุปว่าไอ้ที่ไม่แกะเขาก็โตไวอ่ะเหมือนมันงอกได้ไวเอ่อรอบนี้ก็เลยไม่แกะซะเลยนะคะไม่แกะเลยสักเมล็ดหนึ่งก็คือลงไปทั้งแบบนี้เลยค่ะ เวลาแช่น้ำอ่ะมันก็จะช่วยช่วยให้ตัวเปลือกนอกเขานุ่มลงนะคะหน่องเชื่อว่ามันก็จะดีขึ้นในการที่เขาจะเอ่อ งอกรากออกมาจากจากเปลือกเขาอะเนาะ ก็ กระถางนี้จะพอไหมเนี่ยน่าจะพอแหละเดี๋ยวน้องจะเบียดเบียดกันหน่อย น้องไม่รู้ว่าเมล็ดมีเท่าไหร่แต่ว่าคือหมดเลยที่มีเนี่ยไม่เก็บไว้แล้วเพราะว่าเกรงว่าถ้าเมล็ดมันเก่ามากนะคะมันก็จะ มันก็จะไม่มีคุณภาพนะคะ เหมือนกับ ชุดที่แล้วที่หน่องเพาะเนี่ยมันก็เยอะนะก็ก็ขึ้นมาไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่หน่องที่หน่องทำครั้งที่แล้วนะคะมันเอ่อ ไม่ถึงครึ่งหนึ่งอะ ที่ที่มันโตนะคะ ทีนี้รอบนี้เราไม่รู้ว่าจะโตสักกี่ต้น ไม่ได้นับเมล็ดด้วยแต่ว่าก็น่าจะอยู่ในเรทที่ถ้าดีสุดก็เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่าไม่ต้องคิดอะไรมากเอาแค่ว่าเขาโตมาเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะคะแต่ทีนี้ที่หน่องมาเอ่อ แชร์ให้เพื่อนๆดูนะคะจะได้เอ่อเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่กำลังที่คิดจะเพาะมะกรูดจากเมล็ดนะคะขึ้นแน่นอนนะคะก็จะใช้วิธีการเอ่อ รดน้ำ ทุกวันหน่องรดแค่วันละครั้งนะคะ รดน้ำทุกวันให้เขาแบบว่าค่อนข้างชุ่มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า กี่วันนะคะ มะกรูดจะโผล่ขึ้นมาจากดิน นะ ก็เบียดกันสักหน่อยนึง เดี๋ยวเราจะกลบหน้า หน้าดินด้วยเอ่อดินบางๆไม่ไม่ไม่ถมมากนะคะ ใกล้ละ จริงๆการเพาะมะกรูดมันมีหลายวิธีนะคะบางบางเอ่อ เพื่อนๆบางท่านเขาก็เอาไปแช่ในฟองน้ำเนาะไปชุบน้ำแล้วก็ปิดฝาสักหนึ่งสัปดาห์นะคะ แล้วก็เอามาลงดินหรือไม่ก็ไปแช่ในกระดาษทิชชู่นะคะ ชุ่มน้ำแล้วก็เอาเมล็ดมะกรูดไปใส่แล้วก็ปิดฝาไว้ไม่ให้ลมไม่ให้อากาศเข้านะคะ แล้วก็ <laughs> รอเขางอกรากแต่วิธีนั้นเนี่ยหน่องเคยทำแล้ว ขึ้นเชื้อราหมดเลยไม่รู้มันติดเชื้ออะไรหรือว่าเป็นปัญหาอะไรนะคะมันก็คือ มันก็คือทิ้งไปเลยอะทิ้งเมล็ดไปเลยนะคะไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ผลผลิตนะคะไม่มีสัก สักกระต้นหนึ่งครั้งนั้นน่ะก็ท้อครั้งแรกก็บอกตรงๆครั้งแรกแบบ พอมันเฟลเราก็ไม่กล้าที่จะทำอะไรอีกเลยแล้วพอมาลองรอบรอบที่ผ่านมาแล้วมันขึ้นไงทีนี้ก็ฮึกเหิมสิก็ทำอีกก็เพาะกันอีกนะคะก็ถือว่า มันเป็นเอ่อ พืชสวนครัวที่เพื่อนๆในต่างแดนควรจะมีติดบ้านไว้นะคะ อ่ะใกล้หมดละ เดี๋ยวเรามานับวันกันนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันค่ะว่าเขาจะใช้เวลากี่วันนะคะมะกรูดน้อยๆเขาถึงจะโผล่พ้นดินนะคะ อ่าเม็ดสุดท้ายค่ะเม็ดเล็กมากเลย มันจะมีเมล็ดที่สมบูรณ์และไม่สมบูรณ์นะคะอย่างที่น้องบอก เรียบร้อยค่ะ มารอดูผลงานกันนะคะ ใช้เวลาสักกี่วันเนาะ มาทีนี้เราก็ กลบนะคะ กลบหน้าดินนะคะนิดหน่อย อ่ะ นี่น้องทำในครัวนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเอาเอ่อเอาออก เดี๋ยวเอาออกไปไว้หลังบ้าน หลังจากเสร็จแล้วนะ ก็ในครัวไม่มีที่ละ <laughs> วางกันเต็มเลย กระถางต้นไม้ โอเค ใกล้ละ ก็หลังจากกลบหน้าดินทั้งหมดแล้ว เดี๋ยวเราก็รดน้ำนะคะ ทีนี้มันอาจจะใช้เวลานานขึ้นขึ้นอยู่กับว่า เอ่อ เมล็ดเขาจะ สมบูรณ์ขนาดไหนเดี๋ยวเราดูกันว่าเขาจะ เจริญเติบโตแบบว่ารวดเร็วหรือ หรือล่าช้านะคะแต่หน่องกะไว้น่าจะอยู่ที่ประมาณสักสามสัปดาห์นะคะเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่ามันจะถึงไหมหรือว่าจะเร็วกว่านั้นหรือว่าจะมีเมล็ดไหนงอกขึ้นมานะคะเอาเป็นว่า ก็ หน่องจะอัปเดตนะคะในวันที่เขาโผล่มีเมล็ดมะกรูดนะคะงอกนะคะออกมาเป็นใบคู่ก็แล้วกันนะคะแล้วก็เฝ้าติดตามผลกันว่า สรุปแล้วการเพาะมะกรูดแบบนี้นะคะใช้เวลากี่วันนะคะ มาอัปเดตกันนะคะหลังจากที่ หน่องหว่านเมล็ดมะกรูดเอาไว้แล้วนะคะตั้งแต่รอบที่แล้วนะ ก็ผ่านมาสิบเก้าวันนะคะเขาก็เริ่มขึ้นมาแล้วค่ะเห็นไหมก็จะมีเอ่อ โผล่มาหน่องนับได้ทั้งหมดแค่สิบต้นเองอะค่ะแต่เราโรยไปเยอะมากนะคะต้องรอคิดว่าอ่ะคิดว่าจะต้องรออย่างเดี๋ยวน้องให้ดูต้นนี้ ตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะมีเอ่อ อีกต้นหนึ่งกำลังจะงอกนะคะ นี่ค่ะตรงนี้ เห็นไหมเขียวๆตรงนี้ค่ะคือเขาจะทยอยอ่ะ เอ่อเขาจะทยอยงอกนะคะเดี๋ยวถัดไปนะคะหน่องคิดว่าน่าจะประมาณ อีกสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์น่าจะเห็น ต้นมะกรูดนะคะทยอยกันออกมาเยอะ กว่าที่เห็นสิบต้นนี้นะคะตอนนี้เราเห็นแค่สิบต้นนะคะเนี่ยเดี๋ยวน้องให้ดู นับได้สิบต้นเองอะค่ะ ก็ มาดูกันนะคะหลังจากที่รอบที่แล้วนะคะหน่อง แจ้งเพื่อนๆไว้นะคะว่าจะมาอัปเดตนะคะกันในอีกสองสัปดาห์นะคะแต่วันนี้นะคะผ่านไปหนึ่งสัปดาห์หน่องก็อยากให้เพื่อนๆดูนะคะ เจ้าเอ่อมะกรูดนะคะเขาก็ออกมาอีกนะคะ เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณยี่สิบกว่าต้นนะคะแต่จะสังเกตว่าก็จะมีต้นที่เป็นแบบว่าเหมือนหัวถั่วงอกนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็ยังไม่ได้เอ่อ สลัดเปลือกออกไปนะคะก็ยังมีเจ้าหัวถั่วงอกติดอยู่แบบนี้นะคะ ก็เพิ่มขึ้นมาอีกทั้งหมดนะคะประมาณยี่สิบกว่าต้นนะคะตอนนี้หน่องนับได้ประมาณสาม สามสิบ สามสิบสองหรือสามสิบสามนะคะประมาณสามสิบสาม นี่ค่ะเจ้าต้นที่เขาโตก่อนหน้านั้นแล้วก็เริ่มมีพัฒนาการนะคะใบก็เริ่มใหญ่ขึ้นมานะคะ นี่ค่ะใบใหญ่ขึ้นมาแบบนี้เลย แต่ว่า เจ้าต้นเล็กๆนะคะ ก็มีทั้ง ที่เขาเพิ่งจะ เพิ่งจะงอกแบบต้นนี้นะคะ อย่าง ต้นเล็กนี้นะคะ เดี๋ยวน้องให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวชี้ให้ดูก่อน นี่นะคะ ต้นนี้ เห็นไหม เพิ่งจะงอกมาแบบว่า เหมือนลำก้านเขาเพิ่งขึ้น แต่หัวเขายังทิ่มอยู่ที่ดินนะคะ มีบางมีบางเมล็ดที่เขา โตขึ้นมานะคะ อย่าง ใบออกมาแล้ว แต่ใบเล็กๆอย่างเงี้ยหน่องไม่แน่ใจว่าจะแข็งแรงจะได้เอ่ออยู่รอดไหม มันแตกต่างกับใบใหญ่ๆนะคะ ถ้าใบใหญ่เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ที่จะรอด มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเติบโตขึ้นมาได้ เท่าที่หน่องลงไปสองรอบแล้วนะคะ ก็ก็มีการเรียนรู้นะคะ เดี๋ยวรออีกหนึ่งสัปดาห์เรามาอัปเดตกันดูเจ้าต้นเล็กๆนะคะ ต้นที่เขาออกมาอีกยี่สิบกว่าต้นเนี่ย เขาจะรอดไหมนะคะ เขาจะโตมีแตกใบใบสี่ใบหกไหมก็คือต้องมาดูกันนะคะ มันจะมี ความสมบูรณ์ของเมล็ดนะคะ มาเกี่ยวข้อง เจ้ามะกรูดจะรอดหรือจะอยู่หรือจะตายเนี่ย เกี่ยวกับเมล็ดของเขาด้วยว่าเมล็ดเขาสมบูรณ์หรือเปล่านะคะ ก็ อัปเดตกันนะคะเจ็ดวันหลังจากรอบที่แล้วนะคะ เดี๋ยวมารอกันอีกเจ็ดวันนะคะ มาอัปเดตกันต่อค่ะ มาแล้วนะคะเพื่อนๆเอ่อหลังจากเจ็ดวันที่แล้วนะคะ ที่หน่องเอ่อได้อัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบนะคะ ต้นมะกรูดนะคะ รอบที่แล้วเรามี สามสิบสามต้นนะคะ ที่นับได้วันนี้นะคะ วันนี้หน่องนับได้นะคะ ห้าสิบห้าต้นค่ะ เป็นไงคะเจ็ดวันที่ผ่านมาเขามีต้นมะกรูดนะคะ ในกระถางนี้นะคะ เกิดมาอีกจำนวนยี่สิบสองต้นแหมเลข <laughs> เป็นเลขคู่นะคะ ตั้งแต่รอบที่แล้วนะคะ สัปดาห์ที่แล้วสามสิบสามต้นนะคะ และณวันนี้เนี่ยหน่องนับได้ห้าสิบห้าต้นนะคะ แล้วก็เอ่อ เรียกว่ามีต้นที่เขากำลังงอกนะคะ แตกยอดนะคะ เจ้าต้นนี้นะคะ ยอดกำลังขึ้นนะคะ ก็คือจะจะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรล่ะ แตกยอดขึ้นมานะคะ เห็นไหมตรงกลาง ต้นอื่นๆเล็กๆน้อยๆเนี่ย ก็ ก็มีลุ้นนะคะ เจ้าต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ก็เรียกว่าเพิ่งจะผลิใบออกมา แล้วก็วันนี้หน่องก็เห็นบางต้นนะคะ ที่ยังเป็นเอ่อหัวถั่วงอกนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็ยังเป็นหัวมุดอยู่ใต้ใต้ดินนะคะ เจ้าบางต้นนะคะ เจ้ามะกรูดบางต้นเขาก็จะเป็นเอ่อ โผล่จากพื้นดินแล้วเนี่ยค่ะ แต่ เขาก็ยังไม่หลุดจากเปลือกนะคะ เห็นไหม ซึ่งเอ่อก็เป็นวิธีการเรียนรู้นะคะ ก็หน่องก็ <laughs> มาอัปเดตนะคะ แล้วก็รอบนี้ก็จะเป็นอัปเดตรอบสุดท้าย แล้วก็จะแจ้งเพื่อนๆว่าในระยะเวลาการเพาะมะกรูดด้วยเมล็ดนะคะ โดยการโรยนะคะ โรยแบบลงไปในนี้นะคะ ก็ถือว่าใช้เวลาไม่นานเนาะ ถือว่าไม่นานนะคะ เพื่อนๆที่ จะลองปลูกมะกรูดนะคะ ก็ลองใช้วิธีนี้ก็ได้นะคะ โรยไปในดินเลยนะคะ เราแช่น้ำไว้ก่อนตามที่หน่องได้แนะนำเมื่อต้นคลิปนะคะ ก็เวลารวบๆแล้วเนี่ย ก็เรียกว่า รวมๆเดือนใช่ไหมคะ ตั้งแต่เราทำมาตั้งแต่ต้นเลยนะคะ หน่องก็พยายามอัปเดตเนาะ หน่องก็รอคอยใจจดใจจ่อ มันจะมีอยู่สองจุดที่หน่องไม่เห็นต้นมะกรูดนะ มา นอกนั้นเขาก็ออกทุกๆหย่อมย่ามเลยค่ะ ก็เป็นวิธีที่ง่ายสุดแล้วนะคะ เพราะอย่างที่หน่องเคยบอกเพื่อนๆว่าหน่องเคยใช้วิธีที่นำเมล็ดมะกรูดนะคะ ไปแช่น้ำแล้วก็ใส่ไว้ในเอ่อ กระดาษทิชชู่แล้วปิดฝากล่อง ปรากฏว่าขึ้นเชื้อรา <laughs> ก็คือเสียดายมากตอนนั้นหน่องก็ ลองครั้งแรกนะคะเราก็เลยไม่ได้ทำแล้วเม็ดเม็ดมะกรูดทั้งหมดเนี่ยก็ร่วมสองปีนะคะ ที่หน่องที่หน่องนำมาเพาะนะคะหน่องก็ทยอยแบ่ง เพราะว่าเราจะทดสอบดูว่าแบบไหนที่ทำให้มะกรูดนะคะขึ้นดี ตรงนี้เนี่ยณวันนี้นะคะที่เราเห็นทั้งหมด ห้าสิบกว่าต้นเนี่ยนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะคะ อ่าก็ยังต้องมีการผ่านขั้นตอน เขาอาจจะมีต้นที่ตายนะคะ ไม่ได้รอดอย่างที่หน่องเคยบอกว่าอย่างน้อยๆก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากจากที่หน่องได้ทดลองมา มันไม่ได้จะรอดทั้งหมดอย่างเห็นไหมคะ เจ้าเอ่อใบเล็กๆเนี่ยก็ดูเหมือนเมล็ดไม่สมบูรณ์นะ ถ้าเจ้าเอ่อตัวใบใหญ่ๆอ่ะเหมือนเขาเขาโตไวอ่ะก็คือรากเขาเติบโตรวดเร็วเขาได้รับอาหารได้เร็วนะเขาก็โตไวกว่าต้นอื่นๆ ต้นอื่นๆเนี่ยพองอกใบสลัดเออเขาเรียกอะไรเปลือกเมล็ดออกแล้วอ่ะใบยังน้อยๆอยู่แบบเนี้ย ก็ต้องลุ้นกันไปว่าจะรอดไหมเนี่ยค่ะ เนี่ยก็เล็กๆเห็นไหมก็ โอเคถือว่าเป็นวิธีการเพาะมะกรูดที่ไม่ยากเลยนะคะ เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ วิธีนี้ก็เป็นวิธีเบสิกที่สุดแล้วนะคะ เอาไว้เดี๋ยวคราวหน้าเรามาดูวิธีการ อีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่หน่องจะมา แนะนำเพื่อนๆนะคะ <laughs> หน่องยังเหลือเอ่อเมล็ดมะกรูดอีกเล็กน้อยเดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะคะ ในครั้งหน้านะคะ โอเค วันนี้หน่องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ